ครับกับลุงกิจไปสวัสดีครับกับลุงกิจ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เข้ากล้องมา สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาตึงโซ่นะทุกคนนะ
ใครนี่เสื้อสีชมพูสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
ครับ
น้องอะไรครับ
น้องอะไร
ลาลาลา
น้องลาลาลา
<laughs> น้องอะไรล่ะ
มีหมาครับ
ถ้าผู้ชายอย่างเราก็จะพอรู้นะครับแต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยก็จะไม่รู้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหม
มันมีหมาครับ มีหมาครับ
โซ่ยันยานเนี่ย ทุกคนขับไปเนี่ย อาจจะตกได้นะครับนับเป็นอันตรายนะทุกคนพันล้อพันอะไรเนี่ยพาล้มพาอะไรได้นะครับ เนี่ยทุกคนเห็นขีดตรงนี้ไหม ง่ายๆนะครับมันจะใช้ประแจเบอร์17นะแต่พี่กิจจะใช้กุญแจเลื่อนนะครับง่ายๆเพราะเราไม่ได้ขัน
อะไรอ่าน
เพราะเราไม่ได้ขันออกมาเลย
พูดอะไรครับ
ลุงทำอะไรครับ
ลงช่องรถครับ
น่าเรียนเลยครับ
นี่ ขันให้รวมนะทุกคน
ลุงทำอะไรครับโอ้ยจะมาโหจากความถาม
มึงทำอะไรครับคุณเดี๋ยว
ดูอะไรครับ
<laughs> นี่แล้วก็ใช้ประแจ เบอร์14นะทุกคน ไม่ใช่เบอร์14เบอร์12ไม่คิดพูดผิดตึงก่อนนะครับตึงทางด้านซ้ายก่อน เนี่ยเราจะตึงทางด้านซ้ายขยับ ดูขีดตรงนี้เป็นหลักนะทุกคนเนี่ยขีด1 2 3 4เนี่ยเป็นหลัก เนี่ยเห็นไหมโซ่ก็จะค่อยๆตึง ขีดอยู่ตรงไหนแล้วก็นับเลย1 2 3 4 4นิดๆนะครับ พอเราดูแล้วว่า4นิดๆเราก็มาขันอีกข้างนะทุกคน
นี่ก็ทุกคน
ให้ 4 นิดๆเหมือนกัน
กะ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  เด็ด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  กะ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 
มา มาให้ป้าถ่ายก่อนเร็วมา มาดูลุงทำดูลุงซ่อมรถ
นี่ทุกคนมันก็จะตึงๆ พอดีนะครับเนี่ยอย่าให้ตึงมากนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าตึงมากโซ่เดี๋ยวโซ่มันจะขาด แล้วก็ให้ตึงแบบพอดี เดี๋ยวพี่กิจจะให้ตึงแค่นี้พอนะครับ พอเราได้ระดับแล้วก็ขันแน่นทุกคน
กันแน่น
ขันแน่น
ขันแน่น
กันแน่นเด็กกันแน่นเด็ก
เดี๋ยวมันล้มทับนะลูก
เนี่ย แม่ทุกคน เนี่ยเราก็จะได้โซ่ที่ตึงแล้วนะครับ ง่ายๆ ดูฟันสเตอร์เนี่ยทุกคนเห็นไหม เนี่ยก็คือใกล้หมดนะครับ สเตอร์ของเราก็จะโดนโซ่กินไปกินไปเรื่อยๆนะครับ จนแบบความ เนี่ยตรงฟันตรงนี้นะสึกนะครับ แล้วมันก็จะเรียบ แล้วก็จะทำให้โซ่แบบใช้การไม่ได้ เราต้องซื้อใหม่นะครับ แต่เนี่ยมันก็ยังเหลือประมาณ 10-20% อยู่นะครับ พี่กิจก็เลยจะตึงๆใช้ไปก่อนนะครับ ยุคนี้มันยุคประหยัดครับทุกคน
บ๊ายบา
เดี๋ยวนะ
ย
เอาละครับทุกคนพี่กิจก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe พี่กิจด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายตามลุงดิ
บ๊ายบาย
น้องอะไรน้องอะไร
น้องฉิน
น้องชิน
<laughs>